ได้ Camry มาอีกแล้วเหรอป๋า
อื มได้ Camry มาอีกแล้วนะครับ วันนี้ ใครที่พลาดคันที่แล้วอย่าลืมชมนะครับ ที่ยืนดูนี่คือเพิ่งทำภายในมาให้ใหม่นะครับ เบาะหน้าเบาะหลังทำใหม่หมดเลยนะครับ ก็ดูงานเขางานเขาเนียบมากครับ งานเขาดีมากเลย สวย สวยมากคันนี้ สวัสดีครับพบกับผมป๋าเอสรถเก่าแต่ยังเก๋าอยู่นะครับ วันนี้เช่นเคยมารีวิวรถให้ท่านดู สถานที่เปลี่ยนไปหน่อยนะครับอันนี้เป็นวัดโบสถ์ดอนพรมนะครับ อยู่ที่ อำเภอ เมืองของนนทบุรีใกล้ๆสนามกีฬา ใกล้ๆโรงเรียนเตรียมอุดมนี่เองนะครับ เป็นวัดที่สวยงามพระสวยนะครับ รถที่จะมารีวิววันนี้นะครับ เป็น Camry รุ่นผู้นำ ปี สองพันสี่ รุ่น สองจุดสี่ คิว นะครับ คันนี้ปี สองพันสี่ คันที่แล้วปี สองพันห้า สองจุดสี่ คิว ตัวท็อปเหมือนกัน กระแสตอบรับดีมาก ลงรีวิวได้ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ลูกค้าจอง คันนี้ รถมือเดียวนะครับ คันที่ผมจะรีวิววันนี้คือรถมือเดียว ผู้หญิงใช้ไม่เคยติดแก๊ส เป็น สองจุดสี่ คิว เหมือนกัน แต่ยังไม่ minor change นะครับ ออปชั่นต่างๆ แตกต่างกันนิดหน่อยกับรถปี สองพันห้า นะครับ อันนี้เป็น สองพันสี่ ต้นปี รุ่น minor change นั้นจะเริ่มตั้งแต่ สองพันสี่ ปลายปีถึง สองพันหก ต้นปีนะครับ แตกต่างกันไม่เยอะครับเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารถ Camry คันนี้รุ่นผู้นำนี่สวยขนาดไหน
ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าเอสด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มดู Camry สองจุดสี่ คิว ปี สองพันสี่ รถมือเดียวคันนี้กันก่อน แต่ก่อนจะไปดูกันนะครับ ผมขอแก้ไขคันที่แล้วก่อนนะครับ Camry รุ่นเดียวกัน คันที่แล้วที่ลงไปแล้วมีคนจองแล้วเปล่าแล้วเนี่ย ก็คืออันนั้นรุ่น สองจุดสี่ คิว เหมือนกันนะครับ แต่พอดีโลโก้เขาติด G นะครับ สองจุดสี่ จี เขาก็มีนะครับ แล้วก็มี สองจุดสี่ คิว แต่ Q นี่เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับท็อปสุดเลย แต่คันนี้เป็นปี สองพันสี่ คันนั้นเป็นปี สองพันห้า เพราะฉะนั้นมันแตกต่างกันก็มีหนึ่ง ไฟอันนี้เป็นไฟ ซีนอนธรรมดาแต่ถ้าเป็น minor change แล้วปี สองพันห้า แล้วเนี่ยมันจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์เป็นลูกแก้วนะครับอันนี้เป็นซีนอนธรรมดาสว่าง ส่วนเซ็นเซอร์รอบคันมีเหมือนกันครับ กระจังหน้าเปลี่ยนถ้าเป็น minor change เราจะเปลี่ยน นะครับคันนี้สีบรอนซ์เงินสีมีตำหนิบ้างริ้วรอยมีบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ที่ผมบอกให้นะครับ ที่มีตำหนิเนี่ยเจ้าของเขามีใบเคลมแล้วถ้าท่านจะไปทำสีไปทำได้นะครับ มีใบเคลมแล้วเป็นแค่ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆชนหนักไม่มีชนเบาไม่มีตัดต่อไม่มี คันนี้ยางเปลี่ยนแล้วปียี่สิบสามครับช่วงล่าง ขับเหมือนป้ายแดงผมบอกได้เลยไม่มีดังเลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังสูงตรงดิสเบรกสี่ล้อ รอบคันสวยเซ็นเซอร์รอบคันที่ผมบอก พอเป็นตัว สองจุดสี่ คิว เนี่ยนะครับตัว Q นี้ก็คือตัวนี้นะครับ แตกต่างกันตรงไฟนะครับ ไฟ ถ้าเป็น minor change แล้วไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างบนไฟถอยหลังจะอยู่ข้างล่างแต่อันนี้ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกลางนะครับไฟถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เขาเรียกไฟมุมชมพูหรือไฟมุมส้มตรงนั้นนะครับ กันศาสตร์ติดให้แล้วไม่ต้องขอ ครับติดให้แล้วคันนี้ ฟิล์มเป็นฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคันนะครับ ก็ยังดีเลยแต่ถ้าสำหรับผมผมว่ามืดไปนะครับสำหรับคนมีอายุแล้ว ถ้าเปลี่ยนได้ท่านกับภายในกันนะครับ ก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าภายในเนี่ยผมไปหุ้มมาใหม่ หุ้มมาใหม่ก็บอกก่อนว่าหุ้มเฉพาะอย่างนี้นะครับเนี่ยเนี่ยด้านอย่างเงี้ยนะครับด้านหน้าอย่างนี้ตัวตรงนี้เราไม่ได้เปลี่ยนครับเปลี่ยนเฉพาะด้านนี้ครับจริงๆเบาะหลังเนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่นี่พอเราเปลี่ยนข้างหน้าแล้วเดี๋ยวข้างหน้าใหม่ข้างหลังมันจะเก่านะครับก็เลยว่าก็ทำให้มันใหม่ให้มันได้สวยไปเลยนะครับ ม่านหลังเป็นม่านหลังไฟฟ้าเหมือนกันนะครับตัว Q เนี่ยเป็นม่านหลังไฟฟ้าเหมือนกัน นี่ มีที่วางแก้วมี วางเท้าแขนนะครับ แอร์ก็เป็นแอร์ ด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ ด้านหลังนี่แอร์เย็นนะครับพรมนี่ต้องดูนี่พรมพรมกระดุมนะพรมกระดุมครบชุดเลยของคัมรี่เลยนะครับตรง ตรงรุ่นเลย ครับ ไฟ หลังคาสวยงามมากริ้วรอยไม่มีเลย ไฟทุกดวงติดหมดนะครับอันนี้ที่เก็บแว่น กระจกมองมีไฟหมดนะครับกระจกมองมีไฟหมด เกียร์นะครับคันนี้เกียร์เข้าดีไม่มีสะดุดไม่มีอะไรทั้งสิ้นเข้านิ่มมากนะครับเกียร์เข้านิ่มมากเกียร์ลายไม้ นี่เป็นลายไม้หมดเลยสวยลายไม้นี่ไม่มีลอกไม่มีถลอกเลยนะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้ดิจิตอลเย็นเฉียบนะครับเย็นเฉียบเลย ตัวนี้เป็น สวิตช์ม่านหลังนะครับดูม่านหลังนะครับม่านหลัง เป็นม่านหลังไฟฟ้านะครับม่านหลังไฟฟ้า นี่เอาลง Android แต่ถ้าเรา เก้านิ้ว เข้า พอดีเลย ตรงรุ่นของเขาเลยนะครับ เราสามารถแชร์ Wi-Fi แล้วก็เปิดแทนโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ เป็นพวงมาลัย multifunction แต่ไม่ไม่ครบไม่เท่าของปี สองพันห้า ที่เป็น Minor Change แล้ว อันนี้ก็แค่รีเซ็ตพวกเรือนไมล์กับรีเซ็ตพวกนาฬิกานะครับ แต่ถ้าเป็นของ สองพันห้า แล้วมันจะควบคุมเครื่องเสียงด้วยนะครับ Airbag มี สี่ ตัวนะครับ Airbag มี สี่ ตัว หนึ่ง สอง แล้วก็ข้างๆนี้อีกครับ สาม แล้วก็ข้างๆนี้อีก เบาะคู่หน้าจะมี Airbag ด้วยนะครับ สี่ ตัว คันนี้ดูซิไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยกว่าโล ไมล์นี่ไมล์สามสีเหมือนเดิม สีเขียว สีแดง สีฟ้า อ่า สีอะไรนี่ได้เลย ตัวนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ของ ของอ่ารอบคันนะครับ สัญญาณรอบคันใครมาเข้าใกล้นี่ตึ๊ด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 ดังเลยนะครับ อ่า ดูสิ คู่มือมีนะครับ คู่มือมีมี แค่นี้นะครับ คู่มือมีแค่นี้ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แอร์แบ็กนี่จะอยู่ตรงนี้เนี่ย ติ๊กเกอร์แอร์แบ็กจะอยู่ตรงนี้ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า การเวลาก็จะเสียงดังนิดนึงนะครับนี่พนักพิง พนักพิงนะครับ อ่า กระจกไฟฟ้า ออโต้ทุกบานนะครับ พับได้นะครับกระจกนี้พับได้ พับได้ปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ปกตินะครับ ซ้ายขวา ห้องเครื่องกันนะครับ โช้คยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ก็ ตัวเดิมคานเดิมหมดเลยนะครับ คานเดิมหมดเลย เครื่องเป็นเครื่อง สองพันสี่ วี วี ที ไอ นะครับ เดิมหมดเลยเดี๋ยวผม ลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องดี เสียงไม่ดังถ้าอยู่ในห้องเสียงแทบไม่ได้ยินเครื่องเลยนะครับ เครื่อง เครื่องนิ่งมาก อัตราการประหยัดน้ำมันก็ สิบ ถ้าทางไกลอ่ะถ้าเทียบผมขับนะครับก็ สี่สิบห้าหกได้แล้วแต่ สถานการณ์ในการขับรถนะครับ ด้านหลังกันเลยนะครับ นี่ด้านหลัง โอ้นี่โอ้เนี่ยฮะถาดใส่น้ำเนี่ยผมใส่น้ำมานะครับเนี่ยเนี่ยพอเราใส่น้ำมาก็เนี่ยอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับพอดีไปขน <laughs> อะไรถังน้ำนะครับเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับมันมีประโยชน์ที่เวลาน้ำปุ๊บเนี่ยนะครับ นี่ นี่นะครับนี่หมดเลยเดี๋ยวผมเอาน้ำที่ทิ้งก่อน ฟืด อืม นี่ โหหลายชั้นจัง นะครับ นี่ รถ ผู้หญิงดูแลดีนี่ ครับนี่หมดเลย นี่นี่ครบหมดเนี่ย ครบหมดเลย ครับ ปกติเขาจะล็อก โอ้โหสงสัยไม่ นี่ ครบหมดเลยนะครับ รอยกาว ครบหมดเลยนะครับไม่มีรอยเจาะแก๊สไม่เคยติดแก๊ส อืม ปิดลงมา ไฟทุกดวงติดหมดนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Toyota Camry รุ่นผู้นำคันนี้นะครับ เป็นรถที่น่าใช้นะครับสำหรับคนที่ต้องการความ นั่งการนั่งสบายการขับขี่ปลอดภัยแน่นขับแน่นขับนิ่มนั่งสบายนี่ตอบโจทย์ท่านได้เลยสำหรับรถผู้นำคันนี้ ราคาผมตั้งไว้เนี่ยหลักแสนแต่อารมณ์ในการขับขี่สภาพในการขับขี่หลักล้านครับ ป้ายแดงล้านกว่าล้านห้าล้านหกตอนนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันบาทหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันบาท นะครับราคาลดลงมาสิบเท่าแต่อารมณ์การขับขี่ยังเหมือนเดิม ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ นะครับ เบอร์ผมทักไลน์ ทักทายกันมาได้เบอร์นี้เบอร์ป่าเอสรถเก่านะครับบริการส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ ใครส่งก็โทรกันมานะครับมีไลน์ทักทายกันมา ขับส่งเองไปเองครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ